สวัสดีค่ะโค้ชวีนานะคะ คลิปนี้ก็จะมาเล่าเรื่องของสูท Story by Coach Weena <laughs> สูทที่ดี สูทที่ดูดีนะ สูทที่ดูแพงนั้นต้องแต่งยังไง ต้องมีเคล็ดลับในการเลือกยังไง หลายคนคิดว่าต้องซื้อแบรนด์เนม หลายคนคิดว่าดูตามเทรนด์ที่เขาใส่ ดูดารา ดูเซเลบเดี๋ยวเอามาใส่อะไรอย่างเงี้ยนะคะ หรือสุดแท้แต่ใครแนะนำมาก็ใส่ไป หรือว่าเราเชื่อเพื่อนของเราอะไรหลาย ๆ สิ่งอย่างนะ ก็เหล่านี้อาจจะได้หรืออาจจะไม่ได้นะ แต่วันนี้คลิปนี้นะ ถ้าเกิดติดตามนะ ตามติดแล้วเอาไปทำก็บอกได้แน่นอนค่ะ อย่างแรกเลยสำหรับเรื่องของสูทเนี่ยนะคะหนึ่งคือให้ดูก่อนว่าโอกาสที่จะใส่นะ มันเป็นโอกาสอะไร อาทิเช่น ธุรกิจไหมนะ หรือว่าเป็นลักษณะของแบบธุรกิจที่แบบต้องบอกว่าธุรกิจเองเนี่ยแบบเต็มเลยไหม หรือเป็นแบบ business เฉยๆ หรือเป็น business casual ตรงนี้ต้องศึกษานิดนึง เพราะว่าสูทมันจะใส่แตกต่างกันนะคะ โอกาสสำคัญ อันที่สองที่ผิดกันเยอะก็คือสีของสูทนะคะ สีสูทที่ไม่แนะนำให้ใส่ในธุรกิจคือสูทสีดำค่ะ <laughs> นะเรื่องนี้โค้ชไปเจ็บหนักมาแล้วตอนที่โค้ชบินไปเรียนที่อเมริกากับคาร่านะต้องบอกว่าเขาก็บอกว่าวีนา you รู้ไหม ตอนประชุมภาคพื้นยุโรป I รู้เลยว่าจะหาคนเอเชียที่ที่ไหน สูทดำกับพวกเราค่ะ ตอนนั้นโค้ชก็ไม่รู้เหมือนกันเลยบอกโอ้โหเนี่ยจำแม่นเลยนะคะสำหรับเรื่องนี้เนาะสูทที่ใส่ได้ในธุรกิจนะ สีกรมท่าค่ะนะ safe สุด navy blue นะ เทาดำเทาได้เลยสำหรับผู้ชายนะ ผู้หญิงก็ผู้หญิงใส่ดำได้ อย่าถามว่าทำไมเขาบอกว่ามันเป็นกฎโอเคนะคะผู้หญิงก็แถมดำมาได้นะ อันที่สำคัญมากๆ ไม่แพ้สีสูทก็คือเรื่องของ fitting นะคะ จุดของ fitting ที่สำคัญนะ ถ้าเราดูจุดนี้นะ ไหล่ต้องเต็มเราเห็นไหมช่วงไหล่ต้องเต็ม วงแขนต้องเป็นแบบนี้ ไม่ขึ้นไปแบบนี้หรือไม่เว้าแบบนี้นะคะ ความยาวของสูทคุมสะโพกนะคะ ติดกระดุมแล้วมือหนึ่งสอดเข้าไปได้ นี่คือ check point สำหรับเรื่องของ fitting สูทก็ลองไปใช้กันดูนะคะ ในมุมของสูทเนี่ยนะต้องบอกว่าอีกอันหนึ่งที่สำคัญก็คือการประกอบร่าง รองเท้านะเข็มขัด matching สีกันจะทำให้การใส่สูทนั้นดูแพงขึ้นนะและการ matching ธีมของสีรองเท้ากับสีของสูทนะอย่างถ้าเกิดเราใส่สมมติเราใส่กรมท่าแล้วรองเท้าพวกน้ำตาลเราก็ใส่ได้นะดำก็ใส่ได้แต่ดำจะมืดไปนิดนึงนะหรือถ้าเกิดเราใส่พวกเทาดำเทารองเท้าสีดำก็ได้นะก็ไปลองใช้กันดูสำหรับเรื่องของสูทนะนะคะ ก็หวังใจว่าคลิปนี้คงจะพอเป็นประโยชน์นะคะ ถ้าองค์กรไหนผู้บริหารนะ อยากจะถามเกี่ยวกับเรื่องของสูทก็เขียนเข้ามาคุยกันได้นะคะ ขอให้ได้ใส่สูทปังๆกันดูเป็นโปรนะคะ แล้วเจอโค้ชใหม่ในคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย